กบาทครับนี่เต่งนฟให้นี้เลย,ย,ยนะก,กูหมักตัวนี้จิ้มหอดมุกคอตัวแท็งแล้วเดียวเึ้นกุโดน,นะแต่หักแม้ก็เปิดไฟเดี่ยวถังขว้าอืมกูก็คกืนแล้วมันอืมไมปหอดเบรกลาบหล้ออืมเดี่ยวเสย